สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า มาเอางัวลงนำอีหล่ามื้อนี้นะคะ มาไกลแฮงนะคะพี่น้อง มาฮอดกำแพงเพชรเลย ฝนกะตก เอางัวลงนำกันพี่น้อง สู้ซ่อยกันไปนำกัน ว่าสิบ่เห็นหน้าเห็นตากันแล้ว หลังจากรถยางแตกค่ะ พ่ออัน FC ใจดีนะคะ เพิ่นเห็นรถอีหล่ายางแตกมาเปลี่ยนให้แบบฟรีๆ เลยค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ FC ทางลพบุรีค่ะพี่น้องจ๋า แล้วมาฮอดแล้วนะคะ กำแพงเพชรจ้า ฝนตกอีหล่ากะบ่ย้านนะคะ อิหยังกะบ่ย้านค่ะพี่น้อง มาเอางัวลงนำกัน
ย้านอยู่แนวหนึ่งค่ะ ย้านเด้ ย้านติว่าน้องนี่อ้วน <laughs> โอ้ย สาวอุบลก็ได้เนาะ <laughs> ย้านเด้ ย้านติว่าน้องนี่อ้วนค่ะพี่น้องจ๋า ไปไป เอางัวลงจ้าพุ้น อุ่นลุ่นอุ่นลุ่น <laughs> ไปเปิดคอกรถเอางัวลงจ้าพี่น้อง ฝนกะตกนะคะ ฟ้าวเอางัวลง ฟ้าวไปหาหม่องพัก ตื่นแต่ตี 2 ค่ะ ออกรถตี 3 เจ้าตื่นมาหยังตี 2 ตื่นแล้วตื่นอีกแล้วนะพี่น้อง เคยเป็นบ่ อันประเภทว่าอันตื่นแล้วบ่ลุก ตื่นแล้วบ่ลุกหั้นนะ <laughs> เป็นกับบ่มีประโยชน์หยังค่ะ ตื่นตี 2 เก็บเสื้อผ้าแล้วตี 3 พอดีค่ะพี่น้องจ๋า มาฮอดนี่นะคะ ถ้ารถบ่ยางแตกก็จะฮอดอยู่ประมาณ 4 โมงแลงค่ะ อันนี้รถยางแตกฮอดประมาณ 6 โมงกว่าๆ นะคะ แต่ว่าบ่ทันมืดเด้ค่ะ มาพร้อมฝนว่าซั่น มาซุ่มมาเย็นล่ะพี่น้องเอ้ยนะคะ เอาฝนมาฝากพี่ต้อนน้องทางกำแพงเพชรพร้อมนะคะ เพิ่นเป็น FC เด้ค่ะพี่น้องจ๋า ติดตามอีหล่ามาทุกคลิปทุกคลิป ตามความเป็นจริงแล้วอีหล่าจะจ้างรถขนส่งมาเด้ค่ะ อีหล่าสิบ่ค่อยมาเอง มันไกลเกินไป แต่พี่ลาวบอกว่า ขอได้บ่ ขอให้สาวอุบลเป็นคนมาส่งพี่ได้บ่ ว่าซั่นว่า อัน FC ขอมาปานนี้ อีหล่าก็จัดให้เลยจ้า บราห์มันแดงๆ หล่อๆ เด้พี่น้อง ลูกผสมบราห์มันนะคะ ลูกผสมบราห์มันสวยๆ เลยค่ะทุกคนจ๋า คุณแม่เพิ่นก็น้ำหอมไปหดงัวนะคะ มาค้ำมาคูนเด้อบักหล่าเอ้ย ว่าซั่นว่านะคะ งัวก็หลบปั๊บโลดพี่น้องจ๋า <laughs> เพิ่นตื่นฝนน่ะนะ ลูกผสมบราห์มันแดงๆ เอามาเลยค่ะ สองตัวนะคะ FC ขอมาสาวอุบลจัดให้ อยากให้สาวอุบลมาส่งเองว่าซั่นว่า อยากเห็นหน้าแท้ มื้อใดก็เปิดเบิ่งตั้งแต่คลิปสาวอุบลนี่ล่ะว่าซั่น โอเคค่ะ อีหล่าจัดให้ค่ะ FC ขอมาสาวอุบลจัดให้เด้อพี่น้องเด้อ มาจูงเข้าคอกให้เพิ่นค่ะพี่น้องจ๋า มา มา นั่นอีแม่ลาวได้ลูบหัวแล้ว อีหล่าบอกว่า เดี๋ยวอีหล่าอันเสกคาถาใส่ก่อนอีแม่ งัวสิได้ฮู้ๆ ว่าซั่นว่า <laughs> ว้าย สาวอุบลก็ได้เนาะ เอา เทิงหันกล้องเทิงจูงงัวพี่น้องจ๋า ทุลักทุเลแหน่เล็กน้อยถึงปานกลางและก็มากมายค่ะ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะพี่น้องเนาะ สู้กันไปจ้า อยากเฮ็ดคลิปงามๆ อยากให้เฮ็ดคลิปดีๆ ให้พี่ให้น้องเฮารับชมนี่ล่ะจ้ะ ก็เลยสิได้ประมาณนี้ล่ะค่ะ หันกล้องเองนะคะ จูงงัวเอง ถ่ายเองนะคะ ทุกคนจ้า เป็นกำลังใจให้อีหลาแหน่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากพี่น้อง FC ทางนครสวรรค์ กำแพงเพชรนะคะ หรือจังหวัดตากก็ตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ อีหลามีงัวหน้าหล่อนะคะ พร้อมขุนประมาณนี้ หุ่นประมาณนี้ ราคาตัวละ 10,000 กว่าบาทเท่านั้นเด้อพี่น้อง สั่งหลายถูก สั่งหลายได้หลาย สั่งน้อยได้น้อยจ้า สั่งสองตัวอีหลาก็มา ค่าขนส่งอาจจะดูเป็นอันแพงแหน่ แต่ว่าอีหลาก็ลดให้ครึ่งหนึ่งของราคาค่าขนส่งทั่วไปจ้าพี่น้องจ้า เอางัวไปส่งฮอดคอกแล้วก็ตากฝนกลับมาค่ะ มาเอากล้องเพื่อสิกลับไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งจ้า ก็สิค่ำๆมืดๆแหน่แล้วพี่น้อง ภาพก็สิบ่ชัดเจน ขอโทษขออภัยเด้อนะคะ อีหลาก็จะพยายามฝึกหัดไปเรื่อยๆนะคะ จะพยายามถ่ายรูปภาพที่สวยและดูดีขึ้นมา สิหัดไปเรื่อยๆล่ะพี่น้อง เอาจนมันงามพู้นล่ะเนาะ ส่ำนี้ก็เบิ่งไปก่อนนะคะพี่น้องจ๋า โอ้ย ฝนเข้าตาค่ะ <laughs> น้ำฝนเข้าตาแล้วจ้า
ได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า เจริญรุ่งเรืองลูก
ค่ะ คุณป้าขา ตรงนี้หมู่บ้านอะไรคะ
หมู่บ้านคลองสะพานช้างลูก แล้วก็หมู่ 24 บ้านเลขที่ ตำบลปางมะค่า อำเภอขาณุ จังหวัดกำแพงเพชร
สาวอุบลมาจริงเหรอแม่
มาจริงนะ สาวอุบลน่ารักด้วยเนี่ย น่าสงสารด้วย เปียกฝน
เปียกมอมแมมหมดเลยค่ะทุกคน
กินข้าวกินน้ำก่อนนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะ แล้ววัวถูกใจไหมป้า วัวถูกใจไหม
น่ารักมากเลย น่ารักทั้งคู่เลย
ยืนข้างๆกันก่อน
วัวก็น่ารัก เจ้าของก็น่ารัก น่ารักทั้งวัวทั้งเจ้าของ
ป้าบอกว่าทุกคนจ๋า ป้าบอกว่ากินข้าวกินปลา อยู่นอนที่นี่ก่อน พักผ่อนก่อน สงสารมากเลย เปียกมอมแมมกัน
เช้าค่อยไปก็ได้ลูก
โอ้ ไม่เป็นไรค่ะ
สงสาร
ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ พี่น้องจ๋า รับเงินหน้าคอก รับเงินหน้าฟาร์มอีหลีเด้อค่ะ สาธุเด้อ ค้ำหน้าคูณหลังนะคะ ผู้ไปก็ให้มีโชค ผู้อยู่ก็ให้มีชัยเนาะพี่น้องจ๋า รับเงินนับทองหน้าคอกหน้าหลัก บ่ต้องโอนเงินมัดจำ ไกลปานใดก็บ่ต้องโอนเงินมัดจำ มาฮอดเห็นหน้าเห็นตากันก่อนนะคะ เห็นหน้าเห็นตาเว้าพูดคุยกันก่อน ถืกอกถืกใจ แถมให้ก็บ่ว่ากันค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> สำหรับมื้อนี้นะคะ พี่น้อง นี่ละได้เงินแล้วไปเมือค่ะบัดนี้ คุณป้าค่ะ
จ้า เจริญรุ่งเรืองลูก
ขอบคุณ
ขอให้ทำมาค้าขึ้นนะลูกเด้อ ให้เจริญรุ่งเรือง ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะลูกเด้อ
ขอบคุณค่ะ ดีแล้วพี่น้อง อีหลาบอกแล้ว ขายจริงส่งจริง ส่งทั่วเขตภาคอีสาน เจิดมาฮอดภาคกลาง ภาคเหนือ
เหนือก็มาแล้วสิลูก
เจิดมาฮอดภาคเหนือ ป้า อันนี้เขตภาคเหนือเหรอ
อันนี้เหนือตอนล่างลูก
อันนี้เหนือตอนล่าง
เหนือตอนล่าง กลางตอนบน
ภาคเหนือนะพี่น้อง อีหลาว่าเจิดมาฮอดภาคเหนือดีค่ะ โอ้ย จักลวงปานใด
ลูกหลานมาภาคเหนือเลยนะ
ค่ะ มาภาคเหนือได้ค่ะ สำหรับพี่น้องบ้านเฮาได้ค่ะ ภาคเหนือนะคะ ทุกคน ภาคเหนือนะคะ สนใจอยากได้วัวหน้าตาดี วัวหล่อนะคะ วัวหล่อ วัวถูก วัวสวยนะคะ สนใจสั่งกับน้องเมย์ได้นะคะ สั่ง
เจ้าของก็ใจดีนะลูกเด้อ เจ้าของก็ใจดีดี
สั่งกับสาวอุบลได้เลยจ้า ราคาเป็นกันเองนะคะ ไม่ว่าจะสั่ง 10 20 ตัวก็ได้นะคะ ยินดีส่งให้ถึงที่เลยค่ะ สาวอุบลไปส่งเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
เห็นร่องผมร่องไห้อยู่